สวัสดีครับทุกคนนี่เปิดคลิปมาแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะก็ยังไงเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดถึงพวกข้อมือนะครับต่างหูแล้วก็แหวนกันนะครับเพราะว่าเรามีพูดทิ้งไว้ในคลิปก่อนหน้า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 นี้แล้วอะไรเงี้ยนะครับที่เรามาพูดถึงเกี่ยวกับสร้อยคอใช่ปะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวพวกข้อมือพวกอ่าอะไรนะแหวนต่างหูกันนะครับในเทปนี้นะก็เป็นแบบว่าเทปที่สอง อี พี สองแล้วกันนะครับก็โอเคเรามาเริ่มกันเลยเริ่มข้อมือกันก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยมาดูในกล่องนี้กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะจริงๆแล้วอ่ะก็แน่นอนเหมือนเดิมนะครับคือของที่เอามาให้ชมกันเนี่ยเป็นของที่แบบใช้ประจำใช้อยู่นะช่วงนี้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เล้งมีอะไรเงี้ยมันจะมีอีกบางส่วนด้วยนะครับอยู่ที่เมืองไทยด้วยนะครับก็ประมาณนึงอยู่อ่ะเพราะว่าเล้งก็คือสะสมมาเรื่อยๆซื้อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับคือจะให้ขนไปขนมาเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวไงเพราะเล้งก็ใช้ชีวิตอยู่สองประเทศใช่ป่ะมันก็จะต้องแบบสลับสลับของมันก็จะกระจายกระจายกันอยู่อะไรเงี้ยนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อมือก่อนข้อมือก็จะประมาณนี้นะครับที่นี่นะครับที่ที่ใส่อยู่นะตอนนี้เนาะอืมก็เริ่มจาก
เดี๋ยวเรากว่า
hermes ก่อนอ่ะก็จะมี Click Clack นะครับสองอันนี้จริงๆมีที่ไทยด้วยจะเป็นไซส์เล็กนะครับก็จะเป็นแบบอะไหล่ทองแล้วก็จะเป็นไอ Enamel จะเป็นสีน้ำเงินอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับก็มันเป็นอะไรที่ใส่ง่ายอ่ะเหมือนที่เคยทำคลิปแล้วก็บอกว่าคือเราไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะใส่ปุ๊บมันก็คือจบออกไปข้างนอกหลั่นลาได้แล้วเงี้ยเห็นไหมครับก็แค่นั้นเองมันก็เป็นอะไรที่สามารถใส่คุ้มใส่เอ่อใส่ได้แบบว่าตลอดอะนะครับจะเอามาใส่ทุกวันก็ได้มันก็ไม่ได้ติดอะไรเงี้ยนะฮะอืมส่วนต่อไปก็คือ ซี ดี ซี นะครับหรือ Cartier de Chien นะที่เคยแบบว่าทำคลิปกันไว้แล้วแหละนะครับก็เป็นเอ่อสองอันที่รักมากๆอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนัง Crocodile สี Blue Electric กับสีดำหนัง box นะครับอืมก็เป็นสองอันที่รักใส่บ่อยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งข้อมือ accessory อย่างหนึ่งที่คืออยากมีเรื่อยๆอยากมีอีกสามารถมีได้เรื่อยๆแล้วก็คิดที่อยากจะมีอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแบบสีอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเหมือนเคยบอกไปแล้วว่าแบบเออมันอาจจะแบบไม่ได้คิดเหมือนสมัยก่อนแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังรู้สึกว่ายังชอบอยู่แล้วเลงก็ยังรู้สึกว่าเลงยังใส่แล้วเลงก็ happy กับมันไม่ได้แบบว่าต้องแบบเฮ้ยต้อง in trend อยู่ตลอดเวลาเฮ้ยเขาเลิกใส่เราต้องเลิกใส่ตามไม่เป็นคนที่ใส่ตาม character ตามตัวเองหรือตามความชอบความสุขที่ตัวเองได้ใส่ได้ใช้มากกว่าอะไรเงี้ยนะครับเห็นปะเนี่ยใส่ชุดนี้อ่ะสร้อยเส้นหนึ่งเสื้อยืดตัวหนึ่งหมวกใบหนึ่งจบขาสั้นรองเท้าผ้าใบรองเท้าแวนหรือไม่ก็รองเท้าแตะสักคู่อย่างเงี้ยมันก็ออกไปข้างนอกได้แล้วแบบว่าเออมีอะไรอะไรเงี้ยนะครับอืมส่วนต่อมาก็อ่ะเป็น louisvuitton อ่ะ louisvuitton สองเส้นนี้ก็อยู่ด้วยกันมานานซื้อมานานเส้นนี้รู้สึกซื้อจากอังกฤษเส้นนี้ซื้อจากเกาหลีนะครับเนี่ยก็ใส่ง่ายๆไม่ค่อยได้ใส่เลยอ่ะเออคือมีช่วงหนึ่งก็คือใส่บ่อยใส่คู่กับพวกนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักดีเนี่ยอย่างอันเนี้ยใส่คู่กับพวกนาฬิกาแบบ Submarine Rolex หรือพวก จี เอ็ม ที เงี้ยมันน่ารักมากๆอะไรเงี้ยนะครับเออก็เลยซื้อมาใส่ด้วยกันอะไรเงี้ยอืม เนี่ยหรือไม่ก็เอาสองอันนี้มาใส่รวมกันเงี้ยก็ได้มันก็น่ารักดีเห็นปะ ใส่แบบวันสบายๆไม่ได้อะไรมากมายมันก็แบบเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพราะเล่นเป็นคนชอบใส่ข้อมืออยู่แล้วอะเออ นะครับ เนี่ย ก็อันละไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้มันก็แบบ แต่ก็พันหมื่นหนึ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับไม่เท่าไหร่อ่ะเออราคามันไม่ได้แบบว่า เวอร์วังมากอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นมุกที่ใส่อันนี้ก็มุกร้านตัวเองนะครับแต่ก็ไม่มีแล้วนะทุกคน นี่แสงมันจะเยอะหน่อยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อจะมี Betsey Johnson อีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็นแบบ gummy bear เหมือนกันข้อมือนี้ก็น่ารักดีอันนี้ราคาก็ไม่เท่าไหร่แบบว่าพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเองครับถูกไม่แพงมากนะครับใส่แบบว่าสนุกสนุกได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ Pandora มีอยู่สามพวงตรงนี้นะครับ ก็ประมาณหนึ่งไว้เดี๋ยววันไหนจะจริงๆเคยคิดที่จะทำเกี่ยวกับ Pandora เดี๋ยวว่าจะทำตั้งโต๊ะมอยตั้งโต๊ะมอยเดี๋ยวจะกลับมาอีกนะครับมันกลับมาเป็นรอบๆเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็นรายการพิเศษอะไรเงี้ยเนาะเออเดี๋ยวนางจะมาอีกเดี๋ยวนางจะกลับมาก็เดี๋ยวมาพูดถึงกับเกี่ยวกับ Pandora กันนะครับว่าแต่ละชิ้นแต่ละอะไรแล้วก็เรื่องราวความเป็นมาของนางอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาทำกันแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันอีกทีแล้วกันนะครับเนี่ยก็จะมีประมาณหนึ่งนะฮะ ข้อมือก็จะมีประมาณนี้เนาะที่ที่ที่ใส่อยู่ประจำนะช่วงนี้แล้วก็ที่อยู่ที่อเมริกาอะไรเงี้ยนะครับเพราะจริงๆก็นั่นแหละมีอยู่ที่ไทยอีกประมาณนึงอยู่อะไรเงี้ยนะครับอ่ะโอเค ก็มาดูต่างหูกันอะไรเงี้ยนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยว อันเอาอย่างเงี้ยกันเดี๋ยวเล้งค่อยหยิบขึ้นมาแล้วกันนะครับกล่องนี้ก็เป็นกล่องของ Pandora ได้มาก็คือน่ารักมากนะครับอ่ะ อืม โอเค เริ่มจากอะไรดีอ่ะวงนี้ที่ได้มาล่าสุดกันไปนะครับก็เป็น gucci นะครับเป็น Gucci Garden Ring ก็คือ happy มากชอบมากอะไรเงี้ยนะครับวงนี้ก็เป็นแนวที่เองชอบอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้เป็น Vivienne Westwood ซื้อมานานมากแบบ จะสิบปีได้อะ <laughs> เนี่ยแต่ก่อนก็คือมีใส่อยู่แต่อันนี้ก็ไม่ได้ใส่แล้วอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ใส่อ่ะเออนะครับ ก็คือเก็บไว้ นะฮะอืม แหวนจริงๆอ๋อเออแหวน Versace ยังไม่ได้เอากลับมาเลยดีกว่าอันนี้ก็เป็นพลอยนะครับแหวนพลอยเนี่ย อันนี้ก็เลือกพลอยเองนะครับแล้วก็สั่งร้านเพื่อนเล้งที่เป็นร้านจิวเวลรี่ร้านเพชรอะไรเงี้ยทำขึ้นตัวเรือนมานะครับพวกนี้ก็เป็น amethyst ก็เป็นสีแบบประจำแบบ วันเกิดเล้งนี่เกิดวันเสาร์ไงนะครับ แล้วก็มีแหวนเพชรวงนี้เป็นแผ่นแหวนเพชรเรียงอันนี้นะครับก็ ใส่ประจำอะไรเงี้ย แล้วก็มี Cartier สองวงนี้ที่อยู่ในมือนะครับก็มี Just Uncle กับ Love นะครับ อะไรอีกอะแหวนก็จะประมาณนี้อันนี้ Dior อันนี้ก็คือเป็นแบบ สิบปีแล้วอะเป็นสิบสิบปีแล้วอะนะครับเนี่ย อันนี้คุณป้อสาราชานะครับ ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วทุกวันนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับใส่อยู่เลยทุกวันนี้นี่ก็ยังใส่อยู่นะครับมันน่ารักดี เนี่ย นะครับจะเขียนมา Dior อันนี้ก็เป็นพลอยเหมือนกันนะครับเนี่ย ที่ทุกคนเห็นใส่แล้วก็คือกรี๊ดในคลิป อันนี้ก็คือเลือกพลอยเองแล้วก็ไปให้ร้านเพื่อนเองที่เป็นร้านจิวเวลรี่ขึ้นตัวเรือนให้อะไรเงี้ยนะครับ นี่ มานี้ อันไหนอีกอะอ่ะแล้วก็มีแหวน hermes อันนี้นะครับ ก็ไว้ใส่คู่เป็นแหวนคู่ของเล้งกับคุณอะตอมอะไรเงี้ยอีกวงหนึ่งนะครับ ที่ซื้อกันใส่แบบมาหลายปีแล้ว นะครับ แล้วอะไรอีกอะ ก็อ๋อต่างหูก็เนี่ยครับก็จะมีไอ้ที่เป็นห่วงในที่เล้งใส่บ่อยๆแล้วเล้งอ่ะก็จะมา adapt ใส่กับพวกแบบ ไม้กางเขนเอยหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นจี้พวกเนี้ยมาห้อยใส่เข้าไปอีกนะครับอืมมันก็เป็นการ adapt อะไรเงี้ยแต่หลังๆนี้ก็คือใส่เป็นห่วงๆอย่างเงี้ยธรรมดาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่วันอะไรเงี้ยนะครับอือฮึ แล้วก็ต่างหูที่นี่ตอนนี้ มีแค่สี่คู่เองวะเออไม่รู้เป็นเนี่ยก็จะมีของ Tory นะครับอันนี้เป็น rose gold เป็นโลโก้เห็นเปล่าวะเพราะแสงมันมันสว่างอะเนอะทุกคนอ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้ gucci อันนี้เป็น gucci ที่คุณอะตอมซื้อให้ นะครับ นี่ แล้วก็ ว้าว แล้วก็มี Versace อีกคู่หนึ่งอยู่ตรงนี้ที่ไทยก็มีอีกนะครับมีอยู่ที่ไทยอีก นะฮะเออพวก accessory Versace อยู่ที่ไทยหมดเลยอะแหวนเวิร์นอะนะครับ เอออ๋อแป๊บนึงนะครับกลับมาแล้วเมื่อกี้ลืมเพิ่งใส่ไปเมื่อวานแล้วถอดไว้ในห้องน้ำนะครับที่หายไปเมื่อกี้คือแบบไปเอาคู่นี้ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งอันนี้เป็นของ Chanel นะครับคู่นี้ซื้อไปเป็นแบบ สิบปีได้อ่ะซื้อที่ฮ่องกงอ่ะเอออันเนี้ยนะครับ ก็เพิ่งใส่เมื่อวานแล้วก็ถอดไว้ในห้องน้ำลืมจ้ารีบเฮ้ยโลกโลกหายไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยนึกว่านึกว่าหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยโอเคตุ้มหูก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เป็นเอ่อ ข้อมือเป็นแหวนแล้วก็เป็นต่างหูนะครับที่เล้งแบบใส่ประจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะใส่ประจำช่วงนี้อะไรเงี้ยแล้วกันนะครับเนาะก็ไว้เดี๋ยวเหมือนกันแหละกับพวกสร้อยเดี๋ยวกลับไปไทยแล้วเดี๋ยวจะ mix รวมอีกทีอีกคลิปนึงอะไรเงี้ยนะครับว่าแบบมีอะไรอีกเงี้ยเพราะว่ามันก็มีหลายชิ้นที่แบบว่าเออเป็นความทรงจำอะไรเงี้ยใส่สมัยก่อนพวกสร้อยที่เป็นแบบ พวกแบบสกูเป็นแบบพวกหัวกะโหลกสมัยก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบรนด์แต่ละแบรนด์อะไรเงี้ยที่แบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวไว้กลับไทยได้แล้วเดี๋ยวมีทำคลิปอะไรให้ทุกคนได้ชมกันอีกอะไรเงี้ยนะครับเผื่อเป็นแบบ inspire อะไรอย่างเงี้ยนะครับในการเลือกพวกเครื่องประดับใส่ mix and match ให้กับตัวเองก็ยังไงวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้แบบเออ inspire นะในการแบบว่าเลือกพวกเครื่องประดับให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นั่นแหละพูดทุกคลิปว่า เราชอบอะไรใส่อะไรแล้วมีความสุข happy ทำไปเลยคือไม่ต้องแบบว่าคิดมากอะไรเงี้ยทุกวันนี้คือมันมีอะไรเรื่องที่เครียดเรื่องที่คิดอะเยอะแล้วพวกเรื่องการแต่งตัวทำให้มันเต็มที่มันเป็นแบบจะได้สนุกกับชีวิตอะไรเงี้ยดีกว่านะครับก็ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ